สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งครับผมกับเกม LOL Wild Rift นะครับและวันนี้ครับผมผมพูดเลยว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้เนี่ยเราจะขึ้น rank Emerald แล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็ถึงวันเวลาที่เหมาะสมกับการเลื่อนขั้นของผมนะครับผมเราจะต้องชนะให้ได้สามเกมไอ้ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยสามเม็ดเนี่ยต้องเต็มก่อนฝั่งขวานะครับเพราะถ้าไม่เต็มก่อนเนี่ย กูก็จะตกนะครับผมนะถ้าชนะรวดเลยก็ดีนะแต่ถ้าชนะตาแพ้ตาชนะตาแพ้ตาเนี่ยก็จะเสียวๆหน่อยนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าวันนี้เราขอให้เราผ่านมันไปด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมติดตาม stream ที่เพจ Facebook และ YouTube ทุกวันเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปกูป่าเองด้วยเอาแล้วเอาแล้วฮะความบันเทิงมันเกิดแล้วครับผมโอเคฮะกูไว้ใจมึงเพื่อนเป็นเฮียอะไรล่ะเป็นเฮียอะไรเป็นโห skill มันแรงกว่าเราอะอู้เดี๋ยวนะทีมเขาก็เลนแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะมันเอาไอ้ตัวเอ่ออะไรเนี่ยถังเช่าเนี่ยไอ้ถังเช่ามาไว้กลางนะฮะโอ้โหสงสัยอยากให้ทีมเราได้กินนะครับจะได้อารมณ์ดีจะได้ว้าว ไอ้เหี้ยกูอยู่เลนเรื่อยๆนี่คือกูไม่ต้องว้ายอย่ายิงกูเลยมึงเป็นเหี้ยแล้วโอ้โหยิงแรงซะด้วยเฮ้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 ยไม่ได้ให้ไล่ขนาดนั้นเฮ้ยเสร็จมาแล้ว โอเคน่าจะตายอยู่มั้งมันระเบิดอะเออสวยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ถังเช่ามา ถังเช่านี่นะสวยงามมากโอ้โหเปิดสกอร์ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์นี่เฮ้ยคลิปคลิปขอโอ้โหน้ำมาแล้วจุดนี้แตกโอ้โหไม่ได้คิวจ้านี่ยิงไปดึงดอกทวน ว้าวนี่มันกระตักกระตัก เฮ้ยได้เนี่ยใครบอกไม่ได้ล่ะโอ้โหกระตักกระตักถึงก็ต้องได้หนีเลยทีเดียวฮะเออเออเซตครับ กูรู้ว่ามึงถนัดเล่นกลางครับแต่เวลานี้เนี่ยมันต้องเอามังกรแล้วพี่น้องไอ้ห่าไม่มาเอาด้วย มันโอ้ว้าวโอ้โอ มาเดี๋ยวสัตว์ เอ้ย เนี่ยมันมีอันตีอ่ะมันยากอะครับ แต่เลือดแค่นั้นน่ะ ทำไมข้าถึงจะไม่เอาเล่าโอ้โหเฮ้ยกูก็หนีดิโอ้ฟิกมาฟิกอ้าวทีมเขากดแพ้นะฮะยอมแพ้นะครับผมเกมแรกผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้โหอะไรกันเนี่ยกูไม่มีบทไม่มีส่วนอะไรเลยนะฮะเกมจบเร็วเกินนะ กูต้องรีบกดเคนเนนก่อนละ first pick ลิกขอ first pick first pick โอ้โหเฮีย pick สี่สัตว์กูอยากเล่นโอ้โหใครสักเคนเนนกูจะเล่นอะไรเลยเนี่ยเฮียกูต้องเล่น support จริงเหรอวะคนสุดท้ายเขาอยากเล่นป่าเป็นลีซินซะด้วยเฮียผมเล่น sup ไม่ค่อยเก่งอ่ะเซราฟีนหรอลิกเอาจริงดิ อ่าเซราฟีนก็เซราฟีนไอสัตว์ การจะขึ้น rank Emerald รอบนี้เนี่ยเรียกว่ามีหลายรสชาตินะฮะ เกมแรกเล่นตัวถนัดแต่ไม่ได้ฉายแสงเลย ส่วนเกมนี้มาเล่น support ครับ สองทำอะไรได้ เออสักอย่างอะ ไม่เอา กูเน้นตอดแบบยับยับอะตอดชนิดที่ว่ามันต้องกลับบ้านอะดูเดี๋ยวดูเลือดแม่งเดี๋ยเอออ่ะไม่กลับไม่กลับตายนะ โอ้ shit เฮีย อะไรเรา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 เอาเอาเอายังจะมายังจะมาอยากกลับบ้านเหรออยากกลับบ้านอ้าวเฮ้ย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 แฟดเลยเหรอ รู้สึกจะเกินไปนะฮะนั้นโอ้โหเกือบแตกเกือบล่วงเขาเขาเขายืนนิ่งเกินไปฮะเขาเขายืนนิ่งแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ได้แล้วน่ะ <laughs> เรียบร้อยเป็นไงล่ะครับผมนั่นมัน God of Support นะใช่ปะตัวที่พี่เล่นโหดมากครับตัวนี้เหรอ โหดก็เฮียแล้วกูยังเล่นไม่อันนี้น่าจะเกมที่สองนะครับเล่นไอ้ตัวเนี้ย แล้วคือมันเล่นในแรงที่ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะ โอ้โห เฮีย ชิบหายอันติไม่ได้ใช้เลย โอ้โห อ๋อโดนไล่เฉยเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมาสามตัวเฮ้ยโดนไล่อะไรวะ เสีย self หมดเลยโถ่เอ้ยป้อมจะแตกแล้วนะฮะเลือดเหลือแปดสิบ stream เราบอกอยากเห็นหัวร้อนสดๆก็มาผมอาจจะไม่หัวร้อนก็ได้ผมเป็นคนหัวร้อนยากนะเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นการ acting ของผมก็เป็นได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกด skill สองดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไล่เพื่อนกูงี้เหรอ เฮ้ยระวังตายเองนะ เฮีย ไม่ได้โทษทีว่ะเพื่อน ไม่มี ulti นะครับน้องๆหนูๆ โอ้ ล่วงโอ้มันน่าจะ burn ตายอยู่โอ้เฮียมึงให้กูสักตัวมั้ง โอ้โหป้อมบนปล่อยนะฮะไม่ดีเลยฮะ เย้กูได้คิวแล้วโว้ยเฮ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 ้ย ยาสุโอกอสอยู่ใน map เหรอ
ยาสุโอกุระกอจิระแมยาสุโอกุระกอจิระแม
อุ้ยเฮีย อ๋อห้าว เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูเลย เพราะเป็นคนอุ้ยสตันว่าวนะฮะทางด้านของ เอ ดี เขานะฮะ อุ้ยเฮียอย่าอ๋อไม่ได้โดนกู อะไรอะไรเมืองอะไรเมืองครับอะไรเมืองโอ้โห เหมือนจะแย่แล้วฮะฉันต้องมาช่วยเพื่อนรักของฉัน ไม่มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ มาเนี่ยมึงว้ามาไอสัตว์เก่งเหรอ รังแกคนอ่อนเอ้ยเฮียเอ้าเตะกู น้ำมึงไม่รอดอยู่แล้วน้ำเอ้ยมึง น่าจะปล่อยกูซะ
ยาสุโอกุระกอจิระแม
เอาโดนแล้วมึงเอาแล้วทีมกูรอดแล้ว โอ้โหสวยนะนี่อย่างงี้วู้ฮู้ Let's get it เอาแต่ทีมกูตายว่ะคือเฮียอะไรอ่ะ โอ้โห damage กูไม่มีเลย เอ้ยได้อยู่อะไรอะไรทำไม ยังไง เก่งมากมั้งอะไรอะไรอะไรเมืองอะไรเมือง ยังไม่เข็ด นี่โดนไปอีก อ้าวยังมาโดน skill อุ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเก่งไปนั่นเนี่ย นายห้าวอ่ะเฮ้ยไอปลา เอ็นเกตแม่มึงอ่ะ โอ้ไม่ทัน กูเข้าแท้งเลยอะเอาเด เชี่ยไม่คุ้มไอ้ป่าโง่เหี้ยวับกลับบ้านน้ำคุยเอาจะเอาต่อเหรอ อู้ก็เกือบได้ป้อมนะ เออโอ้ อุ้ยเหี้ยสไลด์ผิดทางครับโทษ
야수 얼굴에 거짓말
โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย โอเคขอบคุณที่ถีบกูมาครับ เชี่ยแต่ทีเราตาย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนพายุ
야수 얼굴에 거짓말
เอาแล้วบาลอนซะบ้างเนี่ยฮะสามสิบสี่สิบวิแบบนี้นะฮะเอาแล้วมึงเกมพลิกปะเนี่ยคือผมเล่นซับผมแบกไม่ได้อะแต่เหมือนทีมเขาเลือกจะออนะไม่ได้จะเอา เอ้า นี่ไงมึงเก่งไอสัตว์เก่งเหลือเกินเนี่ยเนี่ยเขาก็ลงกลางมาอีกเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ รู้สิจะลงหรือเปล่าฮะเราฆ่าเขาได้ตั้งตัวหนึ่งแล้วนะถือว่าโชคดีของเราแล้วนะโอเคฮะผมรับหน้าที่ตรงนี้เองโอเคฮะเก็บได้หนึ่งครับผมสวยเลยฮะ เชี่ย เฮียกูพลาดเลย แม่กะจะทำช็อตเท่ๆหล่อๆอ่ะกูแทงป้อมจบไปว้าว เย้เหลืออีกเกมเดียวเท่านั้นครับนั่นนะเอ้ย สองตัวที่แล้วปะเนี่ยสัตว์เอ้ยกูเล่นมาตาหยีก็ได้ มาสตาร์ท buff แดงก็จะชิวๆหน่อยนะฮะเนี่ยดูดิเห็นไหมฮะพอมังกรเกิดพวกทีมเขาจะวิ่งเข้าเลยปะนี่นี่นี่คือนี่คือการแบบว่าบ่งบอกว่าแรงมันมีผลจริงๆนะครับการตระหนักรู้เรื่องของมังกรเนี่ยอ่ะต้องบวกบนก่อนนะฮะ โอ้น้ำจะเปิดเลยเหรอ เชี่ยน้ำมัน ulti เข้าไปแล้วอะ โอเคครับต่อเลือกเขาไปได้ครับผมโอ้รัก ulti ฮะโอเคเก็บไปหนึ่งสวยฮะ เก็บไปสองสวยฮะโอ้ย เชี่ยเกือบแล้วโอ้ เราอาศัยความหิวของทีมนู้นได้ฮะแต่ว่ากูก็จะตายแล้วอ่ะขอโทษทีเพื่อนกูอยากกูอยากช่วยมากอ่ามังกรก็น่าจะยังไม่ได้นะครับดูทรงแล้วโซนนิ่งเหมือนกันเลยครับเพราะว่าถ้าการฝืนเนี่ยมันอ้าวที่มันมากันเร็วกว่ามันตายก่อนน่ะ เชี่ยจบเลยครับไม่ได้แล้วครับมังกร น่าจะได้ น้ำมันต้อง skill ให้โดนนะเว้ยโอเค โอเคฟิกก็ไม่รอดสวยงานดีเลยนะเนี่ยโอ้แต่เขามี ulti นะฮะก็น่าเสียวๆอยู่แต่เขาคงไม่กล้าเข้าละฮะเอาเหรอมึงเอาปะล่ะ เอาเดี๋ยวกูดันป้อมนะเว้ย โอ้ขนาดนี้ก็คงต้องเอาอะ สวยครับพี่ต้องเอาเลยอะไอ้เหี้ยเคนเนนเอาชิบหายและโดนบวก โอ้โห เวน โอเคสวยอยู่ฮะ โอ้โหแต่เลือดกูไม่ขึ้นเลยกูรู้นะว่าพวกมึงกำลังบ้าพลังกันอยู่แต่ว่าช่วยกูตีมังกรก็ดีนะ เลือดกูก็ไม่ใช่เยอะ โอเค ไป อย่ามาหาผมนะครับ ว้าว เชี่ยรอดไหมเนี่ย ไม่นะอนาคินอ๋อถ้าถ้าเรากดนั่งวิปัสสนาเร็วกว่านี้นี่อาจจะดีครับ อุ้ยดึงโดนด้วยครับสวยครับโดน support ด้วยแต่ว่า เป็นการดึงอ้าว เฮียเวน เฮ้ยใครสาเดินถอยเดินถอยได้ดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยเลนบนหน่อยแล้วกัน หมดเลยเอ้าเฮีย กูบอกแล้วมันไม่เกี่ยวเว้ยมึงจะลีซินมึงจะตัวโกงๆไหนมันไม่เกี่ยวเว้ยมันอยู่ที่ skill play ไอ้นี่มันตัว main กูไม่งั้นกูไม่มี skin bling bling ขนาดนี้หรอกได้นะเนี่ย ตายไปอีกเฮ้ยโอ้โหแม่งยิงกูไม่ให้โอกาสกูเลยสถานการณ์เกมโดยรวมครับป้อมเราค่อนข้างนำมากเลยครับ จะบวกก่อนเนาะ โอ้โหทีมเขาก็มารอเต็มที่กันเลยฮะตอนนี้ มาบวกก็บวกเลยโอ้โหมี ulti พร้อมเข้าด้วยนะฮะสมัยเราเก้าร้อยครับ damage โอเค เนี่ยจังหวะทีมบวกเราดีกว่าเยอะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห skill สวยครับรัก ผมว่าเอาบารอนนะโอ้เกมนี้เล่นเป็นระบบสัตว์อะกูพูดเลย โอเค โห perfect อุ้ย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  อ้าวอันนี้คือมึงตั้งใจมาหรือยังไงเนี่ยเฮ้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 ยโอ้กูยังไม่ได้กด ulti นี่เองกูว่าอยู่ว่าทำไม ตัวกูมันถึงกระจอกงอกง่อยยังเลยล่วงไปเดี๋ย ล่วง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 หมดหมดกูกูจะตายเฮีย จบแล้วฮะวู้แน่เอาเว้ยเอาเว้ยวู้ฮู้ งออย่างเฟี้ยวแล้วคราวนี้กูต้องเก็บห้าดาวนะครับต่อแรงนะครับผม
และอย่าลืมติดตามสตรีมที่เพจ Facebook และ YouTube ทุกวันเวลาสองทุ่มเป็นต้นไป